นายการกันตินันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกิจกรรมจิบกาแฟและดอกทานตะวัน ณ ทุ่งบูรพาเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยว ให้ประชาชนเข้ามาเที่ยวชมดอกทานตะวัน ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม 2565 ที่บริเวณสนามกีฬากลางจังหวัดอุบลราชธานี ทุ่งบูรพาตำบลหนองขอนอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายการกันตินันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าอบจ.อุบลราชธานีได้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในสนามกีฬากลางจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อเป็นการพัฒนาพื้นที่ว่างเปล่าโดยการปลูกดอกทานตะวันและปอเทืองจำนวน 15 ไร่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามและเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวช่วงเดือนแห่งความรักวาเลนไทน์ซึ่งขณะนี้ดอกทานตะวันกำลังเบ่งบานเต็มที่ในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ก็จะบานสะพรั่งสวยงามต้อนรับวันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีเปิดบริการให้ประชาชนนักท่องเที่ยวที่สนใจเข้าชมฟรีทุกวันไม่มีวันหยุดถือเป็นแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งที่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนัก
ก็กราบเรียนพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีทุกท่านครับวันนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดของเรามีนโยบาย เปิดทุ่งบูรพา ให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสได้มาร่วม จิบกาแฟแลดอกทานตะวัน
ค่ะ
ของเราในวันนี้ จากการสอบถามจาก พี่น้องประชาชนที่มาเยี่ยมชมก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีแล้วก็อยากให้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดขับเคลื่อนต่อไป ที่จะออกไปที่ทุ่ง บูรพาแล้วก็ไปที่หาดบางยางอำเภอวารินชำราบของเราอีกแห่งหนึ่ง เพื่อรองรับให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาส วันเสาร์วันอาทิตย์หรือว่าวัน ปกติก็จริงครับก็อาจจะมีโอกาสพาลูกพาหลานไปเยี่ยมชม ดอกทานตะวัน ซึ่งเราไม่ต้องไป ไกลถึงที่อยุธยาหรืออะไรเรามาที่เมืองอุบลของเราเราก็จะได้พบ กับดอกทานตะวันที่สวยงามแล้วก็ พร้อม ให้พี่น้องประชาชน เข้ามาถ่ายรูป มาร่วมกันชมมาติชมและมีอะไรทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดของเรา ก็พร้อมที่จะดูแลและก็ให้ความอบอุ่นกับพี่น้องประชาชน ในพื้นที่ทุ่งบูรพาและ พื้นที่หาดบางยาง
ค่ะให้ท่านเชิญชวนประชาชนมาเที่ยวในช่วงวันวาเลนไทน์นี้หน่อยค่ะ
ก็ ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดอุบลและใกล้เคียงครับจังหวัดใกล้เคียงทุกท่านครับ มาเยี่ยมชมดอกทานตะวันกัน ที่ทุ่งบูรพา ในวันที่ 14 ที่ถึงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็ ฝากเรียนเชิญพี่น้องชาวจังหวัดอุบลและใกล้เคียง ทุกท่านครับมาแวะเยี่ยมชมดอกทานตะวันของเราที่ทุ่งบูรพาด้วยครับ
หากท่านใดสนใจมาเที่ยวชมสามารถขับรถจากตัวเมืองอุบลราชธานีมาตามถนนแจ้งสนิท ทางไปจังหวัดยโสธรระยะทางประมาณ 8 กิโลเมตร จะพบป้ายบอกทางเข้าสนามกีฬาทุ่งบูรพาด้านขวามือ ให้เลี้ยวซ้ายรถยูเทิร์นแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกประมาณ 1.5 กิโลเมตร ก็จะพบทุ่งทานตะวันที่สวยงามตระการตาทันทีหากท่านใดยังไปไม่ถูกสามารถโทรสอบถามเส้นทางได้ที่หัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี โทรศัพท์ 081-547-9309
เดินไปถ่ายท่านนะคะ ตามที่ท่านเดินไปเมื่อสักครู่ค่ะ และจังหวัดใกล้เคียงนะคะได้มา